สวัสดีครับสวัสดีครับ
อั๊วเป็นคนจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย <chuckles>
คน
มีแมว
อันนี้
จีนอะไร
ด้วย
คนจีน
เออ
คุณ
น้องอยู่ให้ถูกที่ด้วย
อยู่เอออยู่
ที่นี่เม็กซิโกน้อง
ไม่ไม่มามายืนมายืนกันกลางร้านสามคนดิ
มานี่เลย
มายืนกันกลางร้านสามคนดิอันนี้ใครเนี่ย
น้องมานี่เลย ผมผู้จัดการร้านเฮียเฮียจำผมไม่ได้เหรอเฮียจ้างผมคนแรก
อ๋อมึงผู้จัดการร้านโอเคโอเคเฮียเฮียเจ้าของร้าน
เออ อะไรอะไรของเฮียวะเฮ้ยน้องน้องมายืนข้างหลังอะ
อ่าอ่า
น้องคิดว่าน้องเป็นใครวะมายืนข้างหน้านี้ดิ
โอเค ผม ผมเพิ่ง ผมเพิ่งแชร์ลิงก์เสร็จครับ
เออไหนรายงานตัวอันนี้เพิ่งขึ้นเรือมาใช่ไหมเนี่ยพอดีตอนที่พี่มาเพิ่งขึ้นเรือ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
สวัสดีคุณเบบี้บูมนะครับมาอย่างไว
ตรวจตรวจดูพนักงานใหม่ให้ดีด้วย
สวัสดีสวัสดี
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับอ่าไหนแนะแนะนำตัวสิ
ตรงนี้เราจะมาทำอาหารให้ทุกคนกิน
คุยกับใครเนี่ย
เออมึงคุยกับใครเนี่ย
คุยกับ คุยกับแชทครับ เชฟ
อ่าโอเคตำแหน่งง่ายๆเลยนะน้อง
โอเค
วันแรกเนี่ยชิลจัดเราเอา
อ่า
การทำงานของเราง่ายพี่ต้องรับช่วงต่อกับเจ้าของร้านเฮียเขาเปิดร้านมาคนเดียวเหนื่อย
คณะก็เอาด้วยเหรอเนี่ยใช่ ๆ นี่อะคณะ
น้องก็ ไปเอาของนะน้องอันดับแรกเอาของปุ๊บผักเนี่ยนะเอามาใส่ใต้โต๊ะ
เออ
เข้าใจเปล่า
ไปใจง่ายครับไปเดี๋ยวไปสั่งของให้
พวกเนื้อเนี่ย เนื้อเนี่ยเออเฮียไปสั่งของเลยที่บอกว่าพี่บอกว่าโต๊ะเป็นของสูงเพราะอะไรโต๊ะเป็นของสูงเพราะอะไรเพราะอย่างงี้เพราะอย่างงี้เพราะอย่างงี้น้องเพราะมันเพราะมัน
อ๋อ
มัน
อ๋อ เป็นสแตน
เกลียด
อ้าวๆน้องน้องไปขนของหมดเวลาแล้วฟ้าสว่างหมดแล้วไป
ไปไป
ไปเอาของ
ขนอะไรอะ ขนที่ไหนอะ
ในในห้องข้างในหนหนออกมาห้องนี้ห้องนี้นำไปดินำไปดินำเฮียสอบถามเฮียสอบถาม
นี่ๆๆน้องขนของ คลิกขวายกข้างล่างน้องคลิกขวายก
พนักงานใหม่เป็นไงบ้างพนักงานใหม่เป็นไงบ้าง
ว่าไงนะ พนักงาน ยังดูเชิงไม่รู้เรื่องหรอกเฮียวันแรกๆวันนี้วันจันทร์ด้วยเฮียมัน
อ๋อ วันอ่า
ลูกค้ามันไม่ค่อยเดินหรอกบรรทัดทองนี่มันนะเด็กนักศึกษามันก็เยอะอะเดี๋ยวเฮียคอยดูนะพวกใส่เอวลงเอวลอยอะไรเนี่ยมากันเต็มไปหมดอะน้องน้องหั่นผักให้เรียบร้อยด้วยไอ้ไอ้ไอ้วัน
มัน อ่า
ทู ทรีมาหั่นผักนี่ไอ้ไอ้น้องผู้หญิงเนี่ย
หั่นผัก เออหั่นผักปะ
ทำอะไรเนี่ยยืนนิ่งไม่รู้เรื่อง
มึง
สอนงาน สอนงาน
มึงว่ามันเหรอ
มึงด้วยมึงด้วย
กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้น้อง ไม่ใช่ไอ้ไอ้คนจีนเฮียเฮียไปเฮียเฮียเฮียไปเปิดร้านไป
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
น้องขึ้นไก่
เฮ้ยมัน
น้องขึ้นไก่ให้เรียบร้อย
มันต้องขึ้นไก่ก่อนมันเดี๋ยวมัน
น้องขึ้นไก่ให้เรียบร้อย
อ๋อต้อง
ไม่ทันนี่
นี่น้องน้องพอผักเสร็จเต็มยี่สิบนะน้องคลิกขวานะแล้วไปไปวางไว้หน้าเคาน์เตอร์นะเดี๋ยวคนครัวจะจัดการปรุงเข้าใจไหมที่สำคัญที่สุดนะทีมนะเวลาลูกค้าเข้าร้านต้องพูดว่าไงฮะน้องต้องพูดว่าไงเวลาได้ยินเสียงตื้อดืดแล้วต้องพูดว่าไง
いらっしゃいませ。
ไม่น้องเราคนไทยนะเราต้องอะไรแล้วตื้อดืดปุ๊บทำไงสวัสดีครับเชิญครับใช่ไหม
เอ่อ อ๋อ
เออนี่ประเทศไทยสอนน้องมาได้หรือเปล่า
มัน มันคุ้นๆนะมันคุ้นๆนะ
ผู้หญิงทำไมไม่ดู
นะเฮียจะเริ่มวันละเฮียกล่าวอะไรสักอย่างหน่อย
ไปเดี๋ยวเราจะ เราต้องทำให้ได้กำไรถ้าไม่ได้กำไร
เหรอ ๆเทส
ก็ไม่เป็นไร
ๆ
test test test
อันอันนี้คือได้ยินใช่ไหม?
ถ้าไม่ได้กำไรขอสักแหวนได้ไหมเฮีย
เราจะไปเปิดร้านแล้วเราจะไปสู้
เอ๊ะได้ยินคนเมาส์ว่ะเฮีย ต้องมีคนเมาส์ผมเปล่าวะ
กู กูไม่พูดแล้ว ไปทำงานเปิดร้าน
แบบ <chuckles>
คณะไม่ยืนรับลูกค้าไปเดี๋ยวจะยืนเสิร์ฟอยากรับลูกค้าเลยอยากเสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวรอดูว่ารับลูกค้ากันยังไง
เอออะไรก็ได้
ไม่
ไหน
ในเรซูเม่น้องบอกงานเก่าน้องยืนแคชเชียร์เป็นหลักไม่ใช่เหรอตัวเล็กอะ
บ้า นี่นี่มามาสอนงานก่อนเดินมาเดินมา เดินมาคลิก
อ่า
เห็นลูกค้าเอาได้ลูกค้าแล้วคลิกที่หน้าจอ เชิญค่ะพุทธเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
น้องไม่ใช่ตี
เอา
โต๊ะ
ดิทำไงตีดิทำไง
อะไรอ่ะ
ตีดีด
สวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับเชิญครับพูดดิ พูดดิมันยากไหม
อ่า
สวัสดี ต้อง
สวัสดีค่ะเชิญค่ะพูดดิ
ค่ะไม่ได้เหรออ๋อตอนนี้เป็นลุงหนวดอยู่
เออสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเอ้ยครับ
ไปไปไปมามา
เสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ
อันนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวหายร้อนเดี๋ยวหายร้อน
เป็นของโต๊ะสี่โต๊ะสี่เดี๋ยวหายร้อนไปเลยเสิร์ฟเลยโต๊ะสี่
ดูเบอร์โต๊ะด้วยดูเบอร์โต๊ะด้วย
โต๊ะสี่ อ่าถือว่าทำงานดีฮะถือว่าทำงานดี
โอ้โห
ถ้าทุกคนทำงานดีเดี๋ยวผมเพิ่มโบนัสให้
กำไรเอาก่อน
สวัสดีครับเชิญครับคุณลูกค้าอยากได้อะไรไหมฮะ คุณลูกค้าดูอยากจะกินไก่ใช่ไหมฮะกินไก่ปุ๊บ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม น้องดูเป็นตัวอย่าง
อ่า
นะ
ลูกค้ากินไก่แล้วลูกค้าอยากได้กินผักด้วย
เออ
งั้นเป็นเมนู
โอ้เสร็จแล้ว
น้องดู
นี้ฮะ
เหรอ
เป็นตัวอย่าง
ไก่ผักกาดฮะ
ไอ้ข้างหลังมันออเดอร์โทรจิตน้อง มันมันมันเห็นทะลุจอมันเป็นเด็กเหี้ยมองจอ
โอ้
ผมต้องยืนบังก่อนผมต้องยืนบังก่อนสวัสดีครับลูกค้าคุณลูกค้าคุณผู้ชายครับอยากได้อะไรฮะอ๋อเป็นเนื้อไก่นะฮะเนื้อไก่เนื้อไก่อยากได้ผักด้วยโอเคครับเชิญครับ โต๊ะสองได้เลยฮะโต๊ะสองว่างฮะ
<chuckles>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฟาสต์ฟู้ดแหละ ฟาสต์ฟู้ดนะฟาสต์ฟู้ด
งง
ครับ รวดเร็ว
It's a magic
ชิวเกิน
ใส่ใจบริการลูกค้า
คุณโต้คุณโต้คุณรู้จักลูกค้าคนนี้ไหม
เด็กปอเด็กภาคใต้
อ้าวเด็กภาคใต้นี่
อ๋อแต่นี่โทษทีโทษทีเราอยู่เม็กซิโกลืมไปอันนี้เด็กเด็กอเมริกาชอบแต่งตัวแบบ
เด็กเมกา
ชอบมา
อ่าโต๊ะสี่โต๊ะสี่ว่างโต๊ะสี่ว่างครับ
เอาน้องจัดการหน่อย
ออเดอร์โต๊ะเจ็ดมาแล้วครับโต๊ะสี่โต๊ะเจ็ดฮะ ลูกค้าฮะลูกค้าฮะกินขอให้กินให้อร่อยฮะขอให้กินให้อร่อยฮะลูกค้า
ขอบคุณครับ 谢谢
มึงอยากฟังเรื่องที่ทำให้กูมาที่นี่หรือยังล่ะ
เอ่อ สัก หนึ่ง บทความ
อ่ะเฮียก็อยากได้ยินเฮียก็อยากได้ยิน
<chuckles>
เฮียขอฟังด้วย
ทีแรกเลย ทีแรกพี่เนี่ยกรีดยางอยู่ใต้น้อง แต่ทีนี้กรีดยางอยู่ใต้มันเป็นไง
ไม่ปลอดภัย
มันไม่ปลอดภัยใช่ไหมแล้วทีนี้ต้องยังไง
ขึ้นกรุงมาใช่ไหมเฮีย?
พี่ก็ต้องขึ้นมากรุงเทพ
<chuckles>
ฮะ เฮ้ยน้องรู้ได้ไง <chuckles>
พล็อตเรื่องคุ้น
น้องรู้ได้ไง เฮ้ยน้องคนที่รู้นี่มีแค่ไอ้ตีเพื่อนพี่นะ
ๆนี่คือ
ตี อ๋อไอตีไอไอตีที่ผมยาวๆอะนะ
ผมสั้น
ไม่ผมสั้น
ตัวตัวสูงสูงอะนะ
เตี้ยเลย
โอ้ย
ร้อยสี่สิบเลยไอ้ตีอะ
ไม่ไม่งั้นผิวขาวคนนี้มันผิวขาวไอ
เอาละ
โอ้ย
ไม่เอาอะไร
ตีนี่ผิว
ผิวคล้ำมันออกมันออกเรือกับผมเฮีย
กันแล้ว ลูกคงลูกค้าไม่เอาแล้วจังหวะนี้
แล้วทีนี้พอกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยพี่ขึ้นไปกรุงเทพพี่ทำอะไร
เดี๋ยวนะ
กรีดอะไร ก็กรีดยางเหมือนเดิม
กี้
ทีนี้พี่ไปกรีดแบบมิชลินกรีด Dunlop ใช่ไหม พี่ก็เลยเรียบร้อยเลย
แล้วเป็นไง เรียบร้อย
โดนสืบนครบาลเรียบร้อยเลย ทีนี้พี่รู้ตัวพี่อยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่กรีดแต่ละคันโอ้โหพี่กรีดแลมโบกรีดแมคลาเรน
อ่า พอมันติดคุกใช่ไหมเฮียเห็นแบบข้อมงข้อมือมันในการกรีดยาง เฮียก็คิดไว้ละต้องพามันออก
อ๋อกูเอามากรีดไอ้เหี้ยนี้
สกง skill
ประจบพบต่อเอามากรีดเคบับไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียก็เลยพามากรีดเคบับเพราะว่าเฮียเห็น skill มาแล้วมัน
มึงหวนกลับมาได้ยังไงวะ
เฮียเห็นมันมีความ แบบข้อมือการปาดการอะไร
ไก่ฮะไก่ฮะ
โอ้โห story นี้ พี่ยังนึกไม่ถึงเลยลูก แต่เอาจริงๆน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบปุ๊บไปคุยพี่หลังร้านพี่มีเรื่องจะบอก เป็นความลับน้อง พี่ไม่อยากคุยตอนเฮียอยู่กับน้องเด็กใหม่อยู่ไม่อยากให้น้องเขามาพัวพัน
อ่า
เฮียได้ยังไก่ผมอ่ะ
โต๊ะสอง
เงียบปากน้องทำอยู่
โต๊ะสอง คุณผู้หญิงอยากกินอะไรฮะโต๊ะห้าโต๊ะห้าขอไก่ล้วนฮะโต๊ะห้าไก่ล้วน
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ
โต๊ะห้าไก่ล้วนฮะเสิร์ฟครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว entertain ลูกค้า entertain ลูกค้า เร็วๆมา entertain ลูกค้า
อ่ะผมขึ้นเองผมขึ้นเองผมขึ้นเองอ่ะดาวดาวดาวอ่ะดาวดาวดาวหนึ่งสองหนึ่งสองเออเออเออเด้งเด้งเด้งดีอ่ะคุณ
นี่เป็นไงเดินดูดูการเดินลูกค้าคนนี้ฮะ
ไก่ชิ้นสุดท้ายไก่ชิ้นสุดท้ายกับแป้งชิ้นสุดท้าย เฮียเตรียมปิดร้านเลยฮะเฮีย
เฮ้ยโอ้โหรอบนี้
ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วร้านร้านร้านปิด
หมดครับ
<coughs> หมดพอดี
แล้วร้านปิดแล้ว
หมดพอดี
ร้านปิดแล้ว
ของหมดฮะของหมด
เสิร์ฟฮะลูกค้าคนสุดท้ายเอาผักไปเก็บในตู้แช่แข็งด้วยฮะ
โอ้สบายตัวขึ้นเยอะเลยว่ะ
เรียบร้อยวันนี้ วันนี้วันนี้คือเรียกว่า perfect เรียกว่า perfect เดี๋ยวรอลูกค้าคนสุดท้าย ไปลุมลูกค้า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 ไปไปไป
อ้าว service service น้อง service service
service service เอ้ยลูกค้าอิ่มแล้วลูกค้าอิ่มแล้วไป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 
อ้าว
ลูกค้าไปแล้ว
ปรบมือปรบมือปรบมือให้ลูกค้าปรบมือเก่งมากเก่งมาก
โอเคนะดีฮะดีฮะดีฮะเก่งนะ
เก่งมาก โอ้โห
โอ้ยกำไรหนึ่งร้อยสี่สามบาท มันเต็มแล้วป่ะ
หั่นไว้สองถาดเลยน้องหั่นไว้สองถาดเลย
มันมันเต็มแล้วมันเต็มแล้วเอาไปวาง
เดี๋ยวพี่ยกไปเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ยกไปเก็บเองหั่นให้เสร็จ
หาไม่เสร็จ ไม่งั้นเดี๋ยวเฮียจะเปิดร้านแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ยกไปเก็บเองหั่นให้เสร็จ
หั่นผักไว้หั่นผักไว้
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์รบเออโทษโทษโทษ
ฮะ
<chuckles>
ไม่คิดว่าไงนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮียไม่มีอะไร
ช่วยเอาลังไปทิ้งให้หน่อยฮะ
โอเคครับโอเคครับน้องหั่นเต็มที่เลยหั่นเต็มที่เลยพี่จัดการหน้าที่พี่เอง เฮียไปดูออเดอร์รอได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
อ่างั้นงั้นงั้นเปิดร้านแล้วนะ เฮียเปิดร้านแล้วนะ
เปิดได้เฮีย น้องน้องพี่มีอะไรจะบอก
ครับ
ความจริงแล้วน้องเห็นรังข้างหลังปะ นี่ที่พี่พูดว่าเฮียอยู่หน้าร้านอะ อีรังข้างหลังอะเฮียเขาซุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรได้ยินนะได้ยินนะ
ครับ
ได้ยินนะ
เฮียไม่มีอะไร
มีหน้าถ้าร้านขาดทุนเฮียเลยไม่ซีเรียสใช่ไหม
พี่เห็นน้องเป็นผู้ชายนะพี่เลยบอกให้ระวังตัวถ้าเห็นไอ้อีหัวโล้นเข้ามาเนี่ยไอ้เฮียดำนะเห็นไหมเฮียจะไปคุยนานเป็นพิเศษเฮียเขาดิวอยู่
อ่ะม้วนม้วนเติมโยเกิร์ตไป
เอ่อ ไก่กาดไก่กาดเกิดเขือ
เอาโยเกิร์ตใส่
เติมเกิด
หมดบอกของหมดบอก
แล้วก็เอาไปเสิร์ฟโต๊ะโต๊ะสี่แล้วบอกบอกด้วยว่าของอยู่ที่เดิมบอกเขาของอยู่ที่เดิม
โต๊ะอะไรอ่ะ ของอยู่ที่เดิม
โอเค
<laughs>
<laughs>
เติมเกิดเติมเกิด
โต๊ะอะไรอ่ะ โต๊ะนู้น
โต๊ะ
ตัวเก้าตัวเก้า
ใช่โต๊ะเก้าโต๊ะเก้า
ต้องบอกว่าของอยู่ที่เดิมด้วยไหมอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเป็นเป็นแค่บางคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ไม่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 
เฮ้ยสวัสดีครับเชิญครับไปไหนสวัสดีครับเชิญครับวันนี้ไปไหน
อีกทีนึง อ่า
แล้วเดี๋ยวน้องเข้าเวรเนี่ยอย่าลืมนะต้องถ่ายคลิปให้พี่ด้วยนะ
อ่ะอันนี้อันนี้ของโต๊ะสอง แล้วก็ฝากบอกป้าเขาด้วย ให้ให้ลูกชายเขาไปที่บ้านหกเก้าเจอกัน
ป้าลูกชายไปบ้านหกเก้าด้วยนะเจอกัน
<laughs> ใช่เลย
เป็นไง
น้อง
ว่าว่านนท์สอนง่ายไหม
อันเนี้ย น้องได้ยินไหม
เออ
ที่เฮียให้เขียนในบิลน่ะ
ครับ อ๋อ
เนี่ย เฮียเขาน่าส่งของเออ
คืออย่างนี้นี่เอง
พี่
โต๊ะแปดโต๊ะแปด โต๊ะแปด
แต่น้องทำงานดีนะ
อ่าสวัสดีครับเชิญครับทุกท่านนะขอให้มีความสุข กับการกินอาหารครั้งนี้ครับ ลูกค้าเข้าฮะลูกค้าเข้าฮะ ฝากรับออเดอร์ด้วยฮะ
สวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับเดี๋ยวเฮียไปทำหน้าที่สำคัญก่อน
ไปไม่ได้ สวัสดีครับเชิญครับสวัสดีฮะ
เดี๋ยวหน้าที่สำคัญหน้าที่สำคัญหน้าที่สำคัญ
แมวกวักอะ
นี่โต๊ะอะไรอ่ะ
ไม่เติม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 อันนั้นไม่เติม <laughs> ไม่เติมโยเกิร์ต
อย่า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 เติมอย่า
ใครเติมโยเกิร์ตวะ
โต๊ะอะไรนะ
เติม โต๊ะสามโต๊ะ
สวัสดี
ไม่ไม่ไม่
สาม
ค่ะเชิญค่ะ
ไม่อันนี้อันนี้วางไว้ไม่ไม่คะน้าไม่ไม่ไม่อันนั้น
สวัสดีค่ะเชิญค่
ฮะ
อ๋อเอาเอาโยเกิร์ตออกแล้วนี่
ะ
เอาออกแล้ว
ไปไปไปโต๊ะสามโต๊ะสาม
โต๊ะสาม โอเค
โต๊ะหนึ่งเติมเกิดโต๊ะหนึ่งเติมเกิด
เฮ้ยโต๊ะหนึ่งเดี๋ยวเฮียใส่เกิดเอง
เฮ้ย น้องเห็นไหม
อุ๊ย
เฮ้ยวางไว้
เห็น
เฮ้ย
เอาเถอะ
เอ้ย
ใครเอามาบัง
บอกบอกบอกโต๊ะหนึ่งด้วยอยู่ในเกิด
อยู่ในเกิด
เฮียนี่ซื่อมากเลย แล้วไอ้เฮียนี่จะเป็นคนที่โดนจับนึกออกปะไอ้เฮียนี่จะเป็นคนที่มันโดนตำรวจจับอะนึกออกปะแล้วจะแบบเอ้ย
เก้าเติม อย่าบัง
อันนี้
ใครเป็นคนที่
นะเฮียบัง
โต๊ะอะไร
กดอะไรเงี้ย
ผม
อันนี้
มันที่
อันนี้โต๊ะเก้าเดี๋ยวเติมเติมโยเกิร์ตก่อน
โต๊ะเก้าเติมเกิด โต๊ะแปดเอ้ยโต๊ะห้าโต๊ะห้าเติมเกิด
โต๊ะห้า โต๊ะห้า
เออเด็กนี่มันทำงานดีไม่น่าเชื่อเนาะว่าใน เอช อาร์ จะเขียนว่าเป็นอสรพิษ
อ่าไป
<laughs> ครับ
ก็เห็นนิ่งๆอย่างนี้นะ
ตัวเจ็ดตัวเอ้ยตัว
เห็นเฮียสั่งให้ทำอะไร
นี่นี่
แปดเติมเกิดตัวแปดเติมเกิด
โต๊ะแปดโต๊ะแปด
ต้องเติมเกิด
โต๊ะเก้าอันนี้โต๊ะอะไรโต๊ะเก้าไหมฮะ โต๊ะเก้าไป
ใช่ครับตัวเก้าครับ
โต๊ะเก้าไปโต๊ะเก้าไปโต๊ะหกโต๊ะหก
ช่วยเก็บจานกันช่วยเก็บจานกัน
โต๊ะหกมาโต๊ะหก
น้องผมเริ่มตึงแล้ว
ตัวหกเติมเกิดครับ
น้องผมเริ่มตึงแล้ว
เออ ผู้ผู้จัดการช่วยเก็บช่วยเก็บถาดเก็บตังค์ด้วย
น้องผมเริ่มหมดแล้วน้องผมเริ่มหมดแล้ว
โต๊ะแปดโต๊ะแปดโต๊ะแปดนั่นแหละไก่ไก่ล้วนเติมเกิด
เนี่ยเติมเกิดครับ
ทำอะไร
อ่าไปครับ
เติมเกิด
ไปฮะ
พี่ room service อยู่น้อง
อันนี้โต๊ะโต๊ะแปดครับโต๊ะแปดฮะโต๊ะห้าโต๊ะห้าไก่ล้วนฮะโต๊ะห้าไก่ล้วน เดี๋ยวเติมเกิดเดี๋ยวเฮียเติมเองมาเฮียเฮียมาอ่าเอาไป
เติมเกิดครับเติมเกิดฮะเติมเกิดฮะ
เอาไปฮะเอาไป แล้วถ้าดูดีๆนะ ร้านเราอ่ะพูดเลยของดี ลูกค้าจะดมก่อนกินเสมอไม่เชื่อลองดู
เออว่ะ
เฮียบอกแล้วให้โรยให้โรยพอโรยปุ๊บลูกค้าจะติด ลูกค้าก็เลยนั่งดมอ่านั่นแหละมันต้องโรยงั้นเออ
ผมโรยให้เพิ่ม เฮียหมายถึงเกลือใช่ไหมเกลือนะเกลือ
เกลือคนเราชอบกินเค็มอยู่แล้ว
เติมเกิดฮะตัวสองส่งเลย
โต๊ะสองโต๊ะสอง บอกพี่เขาของหมดแล้ว
เฮ้ยเฮียผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
พี่ของหมดแล้วเหมือนมาเมื่อเช้า
เฮ้ยคนท้ายคนท้าย คนท้ายครับทุกคนเอ้ยมีคนมาเพิ่มอีกคนนึง
คนสุดท้ายแล้วคนนี้คนสุดท้ายแล้ว โอ้โหยกโยเกิร์ตหมดพอดี
อุ๊ยมีมาอีกคนนึง
ฮะ
อย่าลืมนะฮะเราต้องไป service
<chuckles> เฮียดังห้าเลยไอ้สัส อ่าคุณลูกค้าระหว่างรอของนะ
ไปไปทีทีทีนี้ไม่มีโยเกิร์ตแล้วโอเค
ระหว่าง รอโยเกิร์ตนะครับเดี๋ยวผมจะผมจะจัดให้ผมจะจัดบ้านเด้าให้ดูนะบ้านเด้า
ไปฮะไปฮะทุกคน
เด้านะตึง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 
คุณคุณคณะ
จัด
ฝาก
หืม
ให้อะไรทา
ฝากเสิร์ฟด้วยฮะฝากเสิร์ฟด้วยฮะโต๊ะโต๊ะสุดท้ายฮะ
สวอนเดย์ สวอนเดย์
นั่นนะ
แล้วโยเกิร์ตนะ
เออไม่
สวอน
ไม่มีฮะ
ต้องคนคนนี้ไม่มีคนนี้เสิร์ฟได้เลยฮะคนนี้เสิร์ฟได้เลย
สวอน
เสิร์ฟไม่
เพราะว่า
เดย์
ได้
มึงลงจากโต๊ะก่อนดิ
อ่ะโทษทีโทษทีผมมวยไทยผมมวยไทย
มึง
มันลงมาแล้ว
ลุง
นะ
ลุงหมาน
มันลงมาแล้ว
ลุงหมานกูไม่ชอบนะ
อ๋อ
ที่ลุงหมานแดกวันหนึ่งกี่ชิ้นเนี่ยไอ้สัส
เออลุงหมานอยากกินเค็มหรือเปล่า <laughs> มาเรา
เก่งมาก
เรามาให้กำลัง <laughs> เรามาให้กำลังใจ
บอกเขาว่าแบบจะปิดร้านแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
ถือว่าดีอยู่
น้องเก็บครัวยังเก็บครัวยัง
เก็บครัวเข้าไปเก็บครัวเอาผักเอาผักเผือกไปเก็บไป เดี๋ยวจะไปจบวันละเอาไปเอาไปเก็บก่อนเอาไปแช่ก่อนจะได้จบวันได้
เฮ้ย น้อง น้องกูติดบั๊กไปแล้ววะ
ทำอะไรกันอะ ไม่ไม่หนาวอ่ะ
หนาว
จบวันบ้า ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ได้จะได้จะได้